หัวข้อที่ สี่จุดสี่ หัวข้อที่ สี่จุดสี่ หัวข้อย่อยที่ สี่ เป็นการพิมพ์รายงานต่างๆ เป็นรายงานเงินเดือน เงินเพิ่ม เงินหักของพนักงานรายเดือนนะคะ ตาม Case Study นะคะ เราจะ ในกรณีนี้จะขอใช้เป็น Search Menu นะคะ ถ้าเรารู้เมนูโค้ดเราก็ไปที่ Search Menu ได้เลยนะคะ เมนูโค้ดของรายงานเงินเดือน เงินเพิ่ม เงินหักของพนักงานรายเดือนก็คือ P O I N C D E สอง P O I N C D E สอง นะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นรายงานประวัติเงินเดือน เงินได้ และเงินหักของพนักงานรายเดือนนะคะ ก็จะมีให้เลือกช่วง ที่เรียงตามรหัสตั้งแต่ ศูนย์ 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 ถึง ศูนย์ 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 นะคะ แล้วก็พนักงานตั้งแต่รหัส ศูนย์ หนึ่ง ถึง ศูนย์ สาม นะคะ แล้วเราจะมาแก้ไขตรงช่วงเดือนนะคะ ช่วงเดือนของเราเป็นเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด นะคะ ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด เหมือนกันนะคะ เดือนเดียวนะคะ อันนี้แล้วพอเราเสร็จเสร็จเราก็จะกดโอเคนะคะ แล้วก็เลือก print นะคะ print เป็นอ่าเป็นการพิมพ์รายงานต่างๆนั่นเองนะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ เป็น รายงานประวัติเงินเดือน เงินได้และเงินหักของพนักงานรายเดือนนะคะ ตั้งแต่งวดเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง ก็จะมีพนักงานสามคนก็คือนางสาวสุใจเก่งมาก นายดีจริงแน่นอน แล้วก็นางสาวงานจริงดีพร้อมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปริ้นพิมพ์รายงานได้เลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ รายการ การพิมพ์รายงานต่างๆนะคะ เป็นรายงานเงินเดือนเงินเพิ่มเงินหักของพนักงานรายเดือนในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ